มานะครับ เราจะทำการ นวดทรีทเมนต์ให้กับน้องหนูนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ ใต้คอก่อนนะครับใต้คอก่อนครับคุณหนูครับคุณหนูทำคอตรงๆก่อนครับ คุณหนูทำคอตรงๆก่อนครับ ใต้คอ ใต้คอนะครับ ต่อไปเราจะทำการนวดที่หัวไหล่นะครับหัวไหล่ครับ ต่อมานะครับคุณผู้หญิงครับเราจะทำการนวดมือนิ้วนะครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้หญิงครับ ขอนวดนิ้วก่อนครับ ขอนวดนิ้วก่อนนะ นวดมือนะครับคุณผู้หญิงครับ ต่อไปเราจะทำการ นวดกระบังลมนะครับคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งบิดครับ คุณผู้หญิงอย่าเพิ่งครับ คุณผู้หญิงต้องให้ผมนวดก่อนนะครับ คุณผู้หญิงปิดอย่างเดียวเลยครับ คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงฟังทางนี้ก่อนนะครับ คุณผู้หญิงรอก่อนนะครับคุณผู้ชายเริ่มหงุดหงิดแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะครับ ทำการนวดนะครับ
อืม เอ้ย
คุณผู้หญิงบอกว่า
เอ้ย เฮ้ย ตัวแอนตัวแอน
คุณผู้หญิงจะต้องล้มลงไปนอนอีกทีนึงครับนี่ <laughs> คุณผู้หญิงยอมแพ้ครับ คุณผู้หญิงยอมแพ้แล้วครับ
เจอ